สวัสดีครับผมเป็นน้องที่ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับวันนี้ผมพามาตัวนี้ครับ ป้าปีไอ้เปิ้น มาหยอดข้าวแห้งนาแห้ง ให้ลูกก้านะครับครับเป็นหยอดนาแห้งนะครับไม่ใช่ข้าวแห้งครับ เป็นหยอดนาแห้งนะครับอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาแห้งแล้งเกินครับ บางคนก็หวานแห้งบางคนก็หยอดแห้งนะครับ เป็นนาแห้งนะครับ นะครับมาดูการหยอดครับการทำงานของ เครื่องหยอดติดกับรถเดินตามแบบนี้นะครับรถไถเดินตามครับ สมัยการช่าง ลำบัวนะครับ เดี๋ยวพอการทำงานครับ ออกสี่แถวสี่แถวนะครับ หมอได้ถามบ้านนะครับ ว่าเป็นอยู่บ้านอย่างนะครับ ครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ โอ้รวดเร็วครับรวดเร็ว เขาก็ใส่อยู่สองถังทั้งบนนะครับแต่ออกสี่หัวสี่แถว นะครับไปถึงคณะก็โก้งมาครับกลับมานะครับ รวดเร็วมากครับ นี่ครับนี่ครับ ไปแล้วครับ ถ้าน้ำบ่มีนะครับเขาก็ต้อง ใช้วิธีหยอดแห้งหรือว่าหว่านแห้งนะครับ นาแห้งหยอดแห้ง หว่านแห้งนะครับหว่านนาแห้งนะครับหยอดนาแห้งถ้าไม่น้ำก็ ไถเทือกปักดำปลูกได้นะครับ นี่นะครับ ไห่นี่เกือบจะเสร็จแล้วนะครับผมไม่เป็นน้องครับนี่ครับพอครับ โอ้บ่ถึง ห้านาทีได้นะครับเมื่อกี้ เริ่มตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ สองนาทีนะครับ ประมาณสามนาทีครับ ประมาณสามนาทีสี่นาทีเสร็จแล้วนะครับแปลงนี้ครับไอ้นี่ครับ พอการทำงานครับ แปลงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็เป็นแหมแนวทางเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ ทำนานะครับก็ต้อง มีการประยุกต์นะครับ มีการประยุกต์ น้ำบ่มีก็ต้องใจ ใจยอดนะครับเอามาดูเครื่องใกล้ๆครับ เนี่ยเข้าเอาเข้าเส้นนี้นะครับแต่เข้าเป็นข้าวแห้งนะครับ อ๋อนี่เป็น เป็นข้าวอย่างข้าวเจ้าเหรอครับนี่ ข้าวเหนียวเลย ข้าวไม่น้อยขนาดเนาะ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุดทุกๆคนเน้อครับ ประกันคลิปใหม่ครับไปป้าอย่างนี้ก็จะมาฝากพ่อแม่พี่น้องเน้อครับขอบคุณครับ